สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์อาจารย์พิมพ์ค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ
ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีสิงห์ค่ะ
ชาวราศีสิงห์นะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนนะคะ หรือนะคะ ท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตที่ราศีสิงห์นะคะ ท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ แล้วก็ร่วมสนับสนุนนะคะ ช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทาง YouTube นะคะ แล้วก็ส่งดาวทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นสองเรื่องที่โดดเด่นด้วยกันนะคะก็คือเรื่องที่โดดเด่นและก็เรื่องที่ควรระมัดระวังค่ะ
ค่ะ
เรามาดูกันว่าเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนี้มีเรื่องอะไรบ้างค่ะ อาจารย์ศรีคะ สิ้นปีนี้ราศีสิงห์จะเฮงเรื่องอะไรคะ
อ่านะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ในช่วงสิ้นปีนี้ธันวาคมนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะ ออร่า มีเสน่ห์นะคะ เมตตามหานิยมนะคะ
ว้า
ใครเห็นใครชอบใครรักนะคะ
ว
เพราะฉะนั้น
อืม
ชาวลัคนาราศี
เนื้อหอม
เนื้อหอม เนื้อหอมมากบอกเลยนะคะ
<laughs>
ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงจังหวะนี้นะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ จะมีโอกาสออร่าตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าดีมากกับบุคคลประเภทไหนนะคะ ท่านที่นะคะ อยู่หรือข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลนะ ออร่ามาแน่ๆนะ สองนะคะ บุคคลที่ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับนะคะ อยู่กับแสงสีเสียงนะคะ หรือบุคคลวงการบันเทิงนะคะ ก็ถือว่ามีเสน่ห์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้งานน่าจะเข้ารัวๆนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับท่านที่ประกอบอาชีพเหล่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สองก็คือนอกจากออร่ามีเสน่ห์นะคะ เป็นที่รักใคร่แล้วนะคะต่อไปก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ เพราะฉะนั้นสายแม่ค้าพ่อค้าเริ่มมาแล้ว
อืม
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย การติดต่อทุกรูปแบบ ช่วงจังหวะนี้นะคะ การเงินหรือการติดต่อถือว่าดีมาก แสดงว่ามีคนเข้ามาติดต่อนะ ทำให้เรามีโอกาสขายดีนะคะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าช่วงจังหวะนี้นะ มือแบบโปรเลยนะ ขยันเข้าไว้นะ อาจารย์ศรีบอกช่วงจังหวะนี้นะ
ในเมื่อฮอตแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์
ถูกนะคะ ออร่าก็มานะ การติดต่อก็เด่นนะคะ เพราะฉะนั้นลุยให้เต็มที่นะคะ ช่วงจังหวะนี้มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ หรือนะคะ แม้แต่ท่านที่ประกอบอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับการติดต่อนะคะ เป็นนายหน้าเป็นดิวนะคะ
อืม
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้เลยนะคะ เนาะ เพราะงั้นก็ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะ อย่าให้เลยนะ ถ้าเลยแล้วก็จะไม่ใช่โอกาสทองของคุณอีกต่อไปนะคะอ่ะมีเรื่องอะไรอีกนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ท่านใดนะคะถ้ามีปัญหานะอาจารย์ศรีก็บอกว่าถ้าคุณมีปัญหาช่วงจังหวะนี้นะคะปัญหานั้นจะค่อยๆหมดไปหรือเขาเรียกว่าโล่งเนาะอาจารย์พิมพ์เนาะค่อยๆคลี่คลายไปนะเนื่องด้วยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะอุดหนุน support ดูแลหรือช่วยคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีสิงห์ใครที่มีปัญหาในช่วงนี้ข้อแรกคุณตั้งเป้าไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ข้อสองคุณก็ต้องถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราต้องไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไหมเราต้องวิ่งเต้นไหมเราต้องไปนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าเกณฑ์การติดต่อเราก็ดีนึกภาพไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวิ่งหานะคะด้วยนะถ้าคุณมีปัญหาคุณก็วิ่งหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นแหละจะแก้ปัญหาหรือจะช่วยให้เรานะคะทำให้ปัญหาของเราที่มีอยู่นั้นหมดไปนะคะปัญหาของเราก็ค่อยๆคลี่คลายนะเพราะงั้นนี่เป็นเกณฑ์ที่ดีเป็นเรื่องที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนี้ค่ะอ่ะอาจารย์พิมพ์นะคะมีอะไรที่ <laughs> ต้องระวังบ้างนะนะมันต้องมีนะนะคะ
อืม <laughs> เยอะหน่อย <laughs> เยอะหน่อยก็ต้องทำใจนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องที่ควรระมัดระวังเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอะไร อันดับแรกเลยไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เรื่องเอกสารสัญญานะคะ
อ่า
มันมีโอกาสที่จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องเอกสารสัญญา เพราะฉะนั้นน่ะตรวจเช็คให้ดี ดูให้ดีนะคะ ถ้าจะมีการติดต่อคอนแทคสัญญาหรืออะไรเงี้ย อ่านให้รอบคอบ อ่านให้ชัดเจนค่ะ มันมี มันมีโอกาสที่มันจะตกหล่น ตกหล่นและผิดพลาดนะคะ เพราะงั้นน่ะข้อนี้ดูให้ดีค่ะ อันนี้คือคือข้อที่หนึ่งนะคะ ค่ะ และข้อที่สองก็คือระวังมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน พี่น้องและผองเพื่อนนะคะ
อืม
ก็คือมันอาจจะแบบ อ่า คุยกันแล้วไม่เข้าใจกัน สื่อสารกันแล้วผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ก็ใจเย็นนิดนึง อย่าเพิ่งรีบแบบ อ่า พูดอะไรทันทีโดยที่เรานึกอยากจะพูดก็พูดเนี่ย ก็ช้าลงนิดนึงฟังเพื่อนบ้างอะไรบ้างเนี่ย เพราะช่วงนี้เราจะใจร้อนด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือระวังในเรื่องของเครื่องมือสื่อสาร อ่า พังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังนิดนึง เครื่องมือสื่อสารอาจจะมีปัญหาได้ซ่อมได้อะไรอย่างงี้นะคะก็ ก
อืม็
ระวังในนี้ในเรื่องของข้อที่สองนะคะ และข้อที่สามนะคะ
อืม
อ่า คนรักอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ อืมค่ะ
อืม
ก็เราก็พาเขาไปตรวจเช็คร่างกายนิดนึง ดูแลสุขภาพเขานิดนึง หรือสุขภาพเขาที่มีปัญหาอยู่อะ มันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องที่เป็นอยู่เนี้ยก็พากันไปตรวจ
อืม
ให้ดีอะไรเงี้ย ยาอย่าขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลให้เดิม
อืมเป็นเกณฑ์ที่ต้องเป็นเกณฑ์ที่ต้องดูแลช่วยเหลือ
อืม
support
ใช่ใช่ค่ะ
คู่หรือคนรัก
ค่ะ เวลาเราป่วยเขาดูแลเรา เวลาเขาป่วยเราก็ดูแลเขา คนเราเป็นคู่กันแล้วเนาะมันก็ดูแลซึ่งกันค่ะ
อืมอืม
ค่ะ และข้อที่สามนะคะ ก็ในเรื่องของเราเองเลย ในเรื่องของสุขภาพเราเนี่ยนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกกระดูกฟัน เส้นเอ็นนะคะทั้งข้างหลังมาเนี่ย
อืม
ออฟฟิศซินโดรม แล้วก็ข้อเข่าอะไรพวกเนี้ย ระวังให้หมดเลยนะคะ
อืม
โรคเก่าโรคเดิม โรคที่เคยเป็นมันจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องระวังนิดนึง อันนี้ในเรื่องสุขภาพข้อหนึ่งของเรานะคะ และข้อที่ห้านะคะ ลำไส้เลยค่ะอะไรเงี้ยนะคะก็ระวังเกี่ยวกับมันอุดตันหรือว่ามันไม่ขับระบบขับถ่ายที่มีปัญหามันไม่ยอมถ่ายหรือถ่ายไม่ออกถ่ายไม่สุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทำให้แบบว่าเออมันมีปัญหาในตรงนี้
อืม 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 ระบบท้อง
ใช่ระบบช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยระวังนิดนึงมันมันอาจจะแบบมาแตกมาอะไรกันในตอนนี้เกี่ยวกับช่วงข้างล่างนี้ทั้งหมด
อืม
ก็ต้องระวังค่ะและเนี่ยก็คือ
ง่ายๆ ถ้าเป็นอะไรก็หาหมอแล้วกันนะคะอย่าแบบเออ
อืมอืม ใช่ใช่
เดี๋ยวมันก็หาย
ไว้ก่อนอย่างเงี้ยประจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะนะคะเพราะว่าคนราศีสิงห์ตอนนี้คือแบบเหมือนดาวหมอดาวยาอยู่ห่างไกลเลยอย่างเงี้ยเออก็ต้องระวังนิดนึงอย่าผัดวันประกันพรุ่งเป็นอะไรไปหาเลยค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะกว่าเดิมอะค่ะอืมค่ะ
อืม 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 อืมโอเค
และเนี่ยก็คือทั้งหมดในเรื่องที่ควรระมัดระวังนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขออวยพรนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอให้ไม่ว่าช่วงนี้นะคะ ติดต่อเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็หากมีปัญหาใดก็ขอให้ได้รับการแก้ไขค่ะ
ค่ะอาจารย์พิมพ์ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าเรามีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่แข็งแรงไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตานะคะ แบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะคะ ติดต่อมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรแนะนำมาได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ